ของเรานะคะเป็นข้าวเกรียบแผ่นบางกรอบแล้วก็รสชาติแต่ละรสนะคะจะมีความชัดเจนยอดขายปัจจุบันเนี่ยค่ะเราเคยขายได้มากสูงสุดถึงวันละ1 ตันค่ะ ข้าวเกรียบ HEYDAY ฟาร์มนะคะเราพัฒนาถึง 9 รสชาติแล้วนะคะที่อยากแนะนำเลยตอนนี้อยากให้ลูกค้าลองมาชิมรสใหม่ก็คือรสเมี่ยงคำกับรสถั่วลันเตาเนี่ยแหละค่ะ ก็โปรโมชั่นหน้าร้านนะคะขายอยู่ที่ห่อละ40 บาท 3 ห่อ 100 ค่ะชุด box set เนี่ยเราขายหน้าร้านอยู่ที่ 4 ห่อ 160 บาทค่ะ สวัสดีค่ะแม่จูนนะคะเป็นเจ้าของร้านข้าวเกรียบ HEYDAY ฟาร์มค่ะ สูตรแต่ละสูตรที่ใช้ก็นานค่ะบางทีสูตรใหม่ๆรสชาติใหม่ๆที่ออกมาใช้เวลาประมาณ2 เดือนเลยมันจะถึงเป็นสูตรที่เราแบบโอเคที่เราจะเอามาขายให้ลูกค้าได้แล้วลูกค้าชิมแล้วมีการกลับมาซื้อซ้ำ เรื่องวัตถุดิบนะคะเราคัดสรรตัวเห็ดหอมตัวเห็ดแห้งนะคะแล้วก็เรื่องของแป้งนะคะส่วนผสมของเราจะเป๊ะตลอดทุกขั้นตอนในการผลิตเลยค่ะความอร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าขั้นตอนในการตัดแผ่นข้าวเกรียบก็คือแผ่นต้องบางบางตามมาตรฐานของ HEYDAY ฟาร์มเท่านั้นค่ะ ข้าวเกรียบ HEYDAY ฟาร์มนะคะเราพัฒนาถึง 9 รสชาติแล้วนะคะเห็ดหอมมันม่วงโนริสาหร่ายแครอทยอดมะพร้าวอ่อนอะโวคาโดแล้วก็กะเพรากรอบยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเราพัฒนาเพิ่มอีก2รสชาติรวมเป็น9ก็คือรสเมี่ยงคำกับรสถั่วลันเตาค่ะเมนูที่ขายดีนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือรสชาติที่ขายดีก็จะเป็นพวกเห็ดหอมมันม่วงโนริสาหร่ายแล้วก็รสกะเพรากรอบ Inspiration ในการทำรสเมี่ยงคำก็คือเราเป็นคนชอบกินเมี่ยงคำก็ชอบความเป็นโบราณชอบความเป็นใบเมี่ยงชอบความเป็นกลิ่นมะพร้าวคั่วอ่อนๆเราก็เลยงั้นก็ทำเป็นรสข้าวเกรียบรสเมี่ยงคำเลยแล้วกันแล้วก็ส่วนรสถั่วลันเตานี้เราก็อยากจะโฟกัสที่กลุ่มลูกค้าที่เป็นเด็กเพราะว่าเป็นรสชาติที่ไม่เผ็ดแล้วก็ถั่วลันเตาก็มีประโยชน์กับเด็กด้วยค่ะ ค่าที่ที่วัดไร่ขิงนะคะรอบนี้ก็คืออยู่ที่ 856,800 บาทค่ะแต่ว่าของเรานะคะรอบนี้ของเราจัดให้2ล็อกเพื่อที่จะรองรับฐานลูกค้าของเราให้ได้มากที่สุดค่ะครบรอบ1ปีที่นี่ใช่ไหมคะเราก็จะมีการหมุนวงล้อแจกเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทเลยลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อครบ300 บาทนะคะมีสิทธิ์หมุนวงล้อลุ้นรับรางวัลฟรีเลยค่ะ1ครั้งนะคะ สุดท้ายนี้ล่าสุดนะคะข้าวเกรียบ HEYDAY ก็มาตั้งขายที่งานประจำปีวัดไร่ขิง เริ่มขายตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนถึง 5 พฤษภาคม 1 เดือนเต็มๆเลยนะคะ ฝากช่องทางในการสั่งซื้อทางออนไลน์ต่างๆ ก็จะมีใน TikTok นะคะเพจ Facebook ใน Shopee นะคะ search คำว่าข้าวเกรียบ HEYDAY ฟาร์มเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยมีตะกร้าด้วย แล้วก็สั่งใน Shopee ก็ได้ค่ะ